ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะวันนี้พามาจับแจ็คฟอร์์วินเทอร์นะผมในหน้าคายของเบ็ดฟิกวนะครับมาครับวันนี้เราพกทุนมา20,000บาทนะครับผมเบ็ดดอกละ400ร้อนะไปครับเชอโโร์โบละกดเบ็ดไปก่อนนะก็แจ็คฟอร์์นะมาดูกันว่าจะแจกไหมฮะไปครับเจมา200ร้ออุ่้ยแล้วเพิ่มอ๋อเป็นเกมแนวไหลออกข้างนะ คูณสองไปเก้า้หกสิบครับผมเออพอเขาใจเกมละไปครับเชอร์โบออตโต้นะผมเอาแล้วลุ้นลุ้นอ่อข้างอย่างเดียวครับแล้ววายมาจังหวะน,นี้สองรอยแปดสิบครับไปครับโอ้โหดูดค่อนข้างดูดเหมือนกันนะเท่าที่เริ่มนะตอนเริ่มนะนี่ก็หายไปหกเจ็ดพันแล้วนะวายมากนะฮะแจ็คฟอร์ดเอาจร,จริงเหรอมาลุ้นเข้าฟีเจอร์โอ้ไม่มีอะไรนะ ก็ถ้ามีซีเกมหนึ่งอันก็จะลุนขวาลุนขวาไปเรื่อยๆนะครับผมทนายก็ดีครับแล้ววายมาสองร้อแปดสิบโอ้โหแตกนี่มันเกมดูดดูดเลยนี่ยแล้วมีวายมาครับเอาไปต่อครับไปสามอันฮะน่าจะใหญ่อยู่ครับตอนนี้เจมาครับตัวคูณอยู่ที่คูณสี่นะคูณสี่้าไปครับสามพันสี่สิบนะไม่ได้หนักมากนะฮะไปครับวายมา วายไหมครับไม่มีอะไรนะวายไมครับวายไมครับโหสองร้อยแปดสิบจ่ายน้อยมากยังไม่ติดตัวแพงสักตัวเลยอะเอาลุ้นฟรีเกมครับคูณสองไปสี่ร้อยโขมาแค่สองอันเองนะคีจีต้องใช้สามอันนะครับเอาลุ้นฟรีเกมครับเอามาแล้วสองอันเอามาแล้วสามอัน ข้าฟรีเกมครับโอ้โหอยากจะเข้ามันก็เข้านะครับผมแจ็คฟอสตเรานะไปจัดการดิไอ้แจ็คไอ้แจ็คครับแจ็คมันมาไหมครับหกร้อยครับไปฮะสองร้อยครับ,รบโอ้โห,โหฟรีเกมแล้วเฮ้ยใจ่ยเยอะหน่อยกว่าจะเข้ามาได้นะ,ะลุ้นขวาไปครับวายมาฮะสวยวายไหมเอาแล้วไอ คูณเพิ่มเข้าไปครับก็มีคิวมาด้วยครับยังได้หลนะเอามีหนึ่งฟีสปินครับผมคูณห้าเข้าไปครับโอ้โหช้อนนี้ได้ไปห้าพันหกร้อยนะครับผมโอเคไม่แย่ครับมีกําลังใจไปต่อนะตัวคูณนี้ที่คูณห้านะวายมาเป็นคูณห้าเข้าไปครับสองพันแปดนะครับผมตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับผมตัวคูณเราคูณห้านี่แหละกําลังมันเลยครับเดือดสี่รอบครับขอน้ดนิดหน่อย โอ้โหเลือสามครับเอาไวมาครับผมตัวแพงด้วยนะไปครับมีาวกับเพิ่มตัวคูณครับคูณเจ็ดครับช็อตนี้แหละที่ทําให้เราเกิดที่จะทําให้เราเกิดครับตัวคูณคูณเก้าแถมาวครับเอาอีกคูณสิบเอ็ดครับแล้วคูณสิบเอ็ดเข้าไปครับโอ้โหอยก้อนโตมาจนได้นะคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ คิดว่าจะไม่รอดแลวนะครับวิวินมาเยือนจนได้นะครับผมเท่าไหร่ไม่ดูครับคูณสิบเอ็ดโครเยอะครับบอกได้คําเดียวว่าโคจะเยอะเลยครับผมของจริงนะครับผมโอ้โหเท่าไหร่วะสองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบนะซูเปอร์เมก้าวินไปทีฮะเลขสามรอบเลยครับตัวคูณอยู่ที่สิบเอ็ดนะโอ้โหอยากให้มันแตกวะตัวคูณเราเสียดายตัวคูนไงมีวายมาช็อตนี้คูสิบเอ็ดเข้าไปครับได้หมื่นหนึ่งได้ั้งครับช็อตนี้ สวยงามครับพอตัวคูเริ่มเยอะนี่มันเริ่มมันนะฮะตัวคูเริ่มเยอะก็มันเหมือนกันนะครับแจ็คฟอตเรานะใครอยากเล่นก็ใต้คลิปเลยนะครับผมไปครับเหลรอบหนึ่งฮะห้าหมื่นกว่านะยูยูบวกห้าหมื่นเฉยฮะกลับมามีห้าหมื่นเฉยครับเลิกสิครับรออะไรครับทัวร์วินไปสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบนะฟรีเกมเกมนี้คือสุดบอกได้คำเดียวว่าสุดจัดประหลัดบอกนะผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคนระับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเคไปแล้วครับผม